สวัสดีแฟนๆเกม State of Decay ด้วยนะครับ เปิดโหมดเซียน EP 2 วันนี้นะครับ ผมจะมาเยอะดิ คือ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวพูดถึง topic ก่อนดีกว่านะครับ วันนี้นะคือเป็นเรื่องของ Feral นะครับ Feral เนี่ยเป็นตัวละครซอมบี้ที่เรียกได้ว่าอันตรายอันดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเล่นใน Nightmare หรือว่า Lethal นะครับ แล้วก็ถ้าคนที่เล่น mod Dark Side เนี่ยน่าจะเข้าใจดีนะครับว่าเวลามันบุกมาประมาณ 7 ตัวพร้อมกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> ยิ่งใน Lethal นี่คือแค่ 3 ตัวเนี่ยก็ถือว่าเอาเรื่องเลยครับ ส่วน Nightmare เนี่ยอาจจะไม่เจอผมหมายถึงว่าอาจจะไม่เจอเป็น Blood Plague ใช่ไหมแต่ว่าอาจจะเจอเป็นตัวธรรมดา แต่นั่นก็ถือว่าอันตรายมากๆนะครับ วิธีการฆ่าพวกมันเนี่ยก็มีตั้งแต่ใช้ปืนยิงนัดเดียวนะครับสำหรับ Feral ธรรมดา หรือว่าถ้าเป็น Blood Plague เนี่ยก็ยิง 3 นัดเข้าที่หัวนะครับหรือไม่ก็ปาระเบิดนะครับระเบิดนี้มีประสิทธิภาพมากในการต่อสู้กับ Feral นะครับก็ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะติดชะงักหรือไม่ก็ตายไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Blood Plague เนี่ยก็เปิดโอกาสให้เราสามารถเข้าไปกด E เพื่อ execute มันได้นะครับนี่ก็คือวิธีบ้านๆปกติที่เราใช้กันแล้วก็ค่อนข้างได้ผลนะครับแต่วันนี้เนี่ยคือในเปิดโหมดเซียน EP 2 นะครับคือผมจะมาสอนวิธีการที่อาจจะไม่ต้องทำก็ได้แต่ว่า <laughs> เอาเป็นว่าทำแล้วมันจะสนุกนะครับก็คือ Stealth Kill Feral และก็วิธีการใช้ประตูเพื่อฆ่า Feral นะครับเป็นยังไงไปดู โอเค มาที่วิธีแรกของวันนี้นะครับก็คือการ Stealth Kill Feral นะครับผมต้องกำกับไว้ก่อนนะครับว่าอย่างแรกเลยเนี่ยคือวิธีนี้นะครับทำเพื่อความสนุกแล้วกัน มันอาจจะไม่สามารถใช้ได้ในสถานการณ์จริงๆนะครับเนื่องจากว่ามันต้องใช้อะไรเซตค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่เกิดนะมันสามารถทำได้อยู่นะครับแต่ว่าทำเพื่อความสนุกนะครับทำเพื่อความสนุกนะโอเคมาดูวิธีทำนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือต้องรู้พื้นฐานของเจ้า Feral ก่อนนะครับไอตัวส้นตีนนี้เนี่ยคือ <laughs> มันมี line of sight ที่ค่อนข้างกว้างมากๆนะครับดังนั้นมันจะสามารถเห็นเราได้แม้แต่ตอนที่เราอยู่ด้านข้างนะครับหรือว่าถ้าอยู่ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะค่อยๆเดินมาแล้วก็วิ่งชาร์จเข้ามาใส่เราเลยนะครับจากระยะไกลนะดังนั้นนะครับอย่างแรกที่ต้องทำก็คือ พยายามนะครับไปอยู่ด้านหลังของ Feral นะครับ อย่างที่2นะครับตรวจดูรอบข้างตัวมันนะครับว่ามีซอมบี้อยู่ไหมนะครับซอมบี้ธรรมดานะ ทำไมถึงต้องดูนะครับ Feral นะครับถ้าหากว่ามีซอมบี้อยู่รอบข้างนะครับมันจะวิ่งเข้าไปชน นะครับ วิ่งเข้าไปชนแล้วก็วนอยู่รอบๆนั่นแหละนะครับ วนอยู่รอบๆเพราะงั้นมันจะทำให้ยากต่อการเข้าด้านหลังมันนะครับ ดังนั้นเอาหน้าไม้ยิง นะครับ หน้าไม้ยิงซอมบี้ที่อยู่รอบข้างนะครับ ให้มันหมดไปก่อน หลังจากนั้นก็ค่อยเดินไปข้างหลังมันนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยต้องระวังนะ เพราะว่ามันจะวิ่งวนใช่ไหมดังนั้นมีโอกาสที่มันจะเห็นเราก่อนนะครับ เพราะงั้นระวังนะครับอ่ะโอเค เมื่อทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำไป 2 วิธีข้างหน้านะฮะ ก็ให้ตรวจดูอาวุธนะครับ ว่าอาวุธที่ถืออยู่เนี่ยเป็นอาวุธอะไรนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาวุธที่จะสามารถเอามาใช้ได้เนี่ยคือจะเป็นตั้งแต่ blunt weapon close combat blade weapon 3 อย่างเท่านั้นนะครับ 3 อย่างเท่านั้นนะ ถ้าเป็น heavy เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ผลนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะค่อยไปอธิบายอะไรกันนะครับ ให้พกอาวุธ blunt อะไรก็ได้นะครับ หรือว่าดาบอะไรก็ได้ หรือถ้าไม่มีก็ close combat แม่งเลยนะครับ ถือไป หลังจากนั้นกดนั่งนะครับ แล้วก็ย่องเข้าไปหามันนะครับ ถ้ามี skill stealth เนี่ยก็กด shift เพื่อย่องเร็วได้เลยนะครับ พอเข้าไปถึงตัวมันนะครับ ก็กดตีแบบไม่คิดชีวิตเลยครับ ตีไปเลย ตีเอาให้มันตายไปเลยครับ ไอ้เจ้า Feral เนี่ยมันจะไม่หันมาตีเรานะครับ อันนี้ทดลองแล้วนะ ตั้งแต่ Feral ธรรมดาจนไปถึง Feral Blood Plague นะครับ มันจะตัวชะงักแบบกึกกักกึกกักโอ้อ้าโอ้อ้าอ้าจนมันตายนะครับ สบายสบายมาก ดังนั้น <laughs> ในเกมนี้เราสามารถ stealth kill Feral ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องเซตอะไรหลาย ๆ อย่างหน่อยนะครับ โอเค ทีนี้กลับมาเรื่อง Heavy Weapon นะครับว่าทำไมมันถึงใช้ไม่ได้ผลนะครับ เนื่องจากว่า Heavy Weapon เนี่ยเวลาเราเอาไปตีซอมบี้ธรรมดาหรือว่าพวก Feral เนี่ย เจ้า Feral นะครับมันจะกลิ้ง เออ มันจะกลิ้งนะครับ แล้วก็มันจะลุกขึ้นมาหันมาตีเราได้นะครับ อันนี้ผมทดลองนะว่ามันจะกลิ้ง แต่ถ้าสมมติว่ามันกลิ้งแล้วมันหันหน้ามาเจอเราทันทีเนี่ย นั่นก็ถือว่าเป็น stealth แตก นะครับ ไม่สามารถทำได้ นะฮะ ดังนั้น Heavy Weapon นะครับ คือไม่แนะนำแล้วกันนะครับ สามารถทำได้ตั้งแต่ Blunt Weapon Close Combat Blade Weapon นะครับสามอย่างนี้สามารถทำได้แน่นอนนะครับ ส่วน Heavy Weapon เนี่ยคือแค่ไปตีทีเดียว Feral มันก็รู้ตัวแล้วนะครับ อ่ะหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ เกิดคำถามขึ้นมาในหัวนะครับว่า เฮ้ย แล้วถ้าสมมุติว่าเจอ Feral Pack อะที่มันมา 3 ตัวเงี้ย จะสามารถทำ Stealth ได้หรือเปล่า ได้ ไปดู อ่ะ เป็นไง <laughs> ที่ผมบอกว่าทำได้เนี่ยคือมันทำได้แค่ตัวเดียวนะครับ อีก 2 ตัวที่เหลือเนี่ย มันจะหันมาตีเรานะครับ เมื่อตัวแรกตายไปนะครับ ถามว่ามันสามารถทำได้ 3 ตัวไหม อันนี้ผมคิดว่า มันทำได้ยากนะครับทำได้ยากแล้วก็อาจจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลยนะครับ เนื่องจากว่าอาวุธที่ผมใช้เนี่ยคือ Echo 2 Member นะครับที่มีค่าความเงียบจนเต็มหลอด มันสามารถฆ่าได้ตัวเดียวนะครับ เนื่องจากว่าตอนตีเนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงไงแต่ว่าตอนมันตายเนี่ยมันหันมานะครับมันได้ยินเสียงตอนที่ Feral ล้มลงไปนะครับ ดังนั้น ผมคิดว่ามันอาจจะเกิดได้ยากมากๆ จนถึงเกิดไม่ได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าหากว่าใช้อาวุธพวก blunt weapon ที่มีเสียงเนี่ยยังไงมันก็หันมานะครับ แล้วก็แตกแน่นอนนะครับ รวมถึงสถานการณ์จริงๆเนี่ยมันคงไม่มีใครวิ่งเข้าไป <laughs> คงไม่มีใครวิ่งเข้าไปหา Feral Pack 3ตัวแล้วก็ไป stealth มันหรอกครับ มันยากนะครับ เพราะงั้นทำเพื่อความสนุกแล้วกันนะครับ เอาเลยครับ มาถึงวิธีสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือการใช้ประตูนะครับ ประตูบ้านอ่ะประตูร้านอาหาร หรือว่าประตูร้านขายยาประตูบ้านธรรมดาฆ่า Feral นะครับ มันทำยังไง โอเค เดี๋ยวจะอธิบายก่อนนะครับ คือ ประตูเกมนี้นะครับ มีค่าน็อกดาวน์คือ 100%เต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประตูแบบปกติ จะสามารถทำให้ไม่ใช่ Feral ซอมบี้ธรรมดานะครับ ล้มลงกับพื้นทันทีนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น Feral เนี่ยมันจะต้องแตกต่างไปหน่อยนะครับ ก็คือเราต้องกดเอาไหล่กระแทกประตูนะครับ ยังไงคือกดวิ่งปกตินั่นแหละ แล้วก็วิ่งไปชนประตูนะครับทำให้ประตูเนี่ยมันเปิดแบบบูม แล้ว Feral ที่มันอยู่ด้านหน้าอีกด้านหนึ่งของประตูนะครับ มันจะติด stun นะครับ หลังจากนั้นเราจะสามารถกด execute มันได้ทันทีนะครับ ตั้งแต่ Feral ธรรมดา จนมาถึง Feral Bloodplague นะครับ สามารถโดนน็อกดาวน์จากประตูได้ครั้งเดียวเลยนะครับ โดนโป้งเดียวนี่คือตายแน่นอนนะครับ ถ้าเรากดทันนะ โอเคครับสำหรับเปิดโหมดเซียน EP 2 วันนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เท่านี้นะครับก็เอาไปเล่นกันได้นะครับสำหรับวิธีการฆ่าจะไม่ใช่ Juggernaut พูดผิดโทษที <laughs> วิธีการฆ่า Feral แบบ Stealth Kill แล้วก็ใช้ประตูฆ่านะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยทำเพื่อความสนุกล้วนๆเลยนะครับอย่าไปคาดหวังว่าตัวเองจะทำได้ทุกรอบนะเอาตัวเองให้ปลอดภัยก่อนนะครับ <laughs> Feral นี้อย่าไปทำเล่นๆกับมันนะยิ่งในโหมด Lethal นะครับคืออย่าไปดูถูกมันนะเพราะงั้นวิธีพวกนี้นะครับเอาไปทำเล่นๆเพื่อความสนุกสนานนะครับโอเควันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ